Met one oh seven F M. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met one oh seven F M.
Met one oh seven F M. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met one oh seven F M.
Met one oh seven F M. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met one oh seven F M.
Met in Focus.
ต้อนรับเมสเตอร์นะคะเข้าสู่ช่วง MET in Focus กันค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะคะในเรื่องดึงหน้าทำไมนะคะ บางทีดึงไปแล้วเนี่ยอย่าผิดรูปทำไมบางทีเนี่ยดึงแล้วเด็กลงเป็นธรรมชาตินะคะวันนี้เราจะคุยกับคุณหมอนะคะผู้เชี่ยวชาญนายแพทย์ฉัตรพลคงเฟื่องฟุ้งหรือว่าคุณหมออ้นนะคะแพทย์ผู้บริหารโรงพยาบาล ไอ ดี แอล สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณคาร่าครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เราคุยกันเรื่องความงามเหมือนเดิมเนาะซึ่ง
อ่า ครับ
วันนี้เนี่ยเราจะคุยถึงเรื่องการดึงหน้าค่ะคุณหมอก่อนอื่นเลยเนี่ยอยากจะถามคุณหมอก่อนว่าการดึงหน้าเนี่ยมันมีวิธีกี่แบบคะ
ครับ ใช่ คือดึงหน้าเนี่ยเอาเราแบ่งเป็นสองแบบใหญ่ๆก็แล้วกันจะได้ง่ายนะครับก็คือแบบ
ค่ะ
non invasive นะ non invasive ก็คือการที่ไม่ต้องผ่าตัดนะฮะซึ่งการที่ไม่ต้องผ่าตัดมีอะไรบ้างการร้อยไหมก็เป็นการดึงหน้าอย่างหนึ่งนะฮะ
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ
อ่าการใช้เครื่องยกกระชับนะเช่น Ulthera หรือว่า Thermage Ultraformer พวกนี้ก็เป็นการดึงหน้าเหมือนกันนะฮะ
อ๋อแบบนั้นก็คือมันก็เหมือนเป็นหนึ่งเวของการดึงหน้าอ๋อค่ะ
อ่า เรียกว่าเป็นใช่เขาเรียกว่า non surgical non surgical facelift นะครับ
ค่ะ
แล้วก็แม้แต่คนที่อายุยังไม่แก่มากนะฮะคนที่อายุสักสามสิบอ่ะแบบเริ่มเริ่มแล้ว การใช้สารเติมเต็มนะหรือว่าฟิลเลอร์ฉีดเข้าไปในบางตำแหน่งอะก็ช่วยในการดึงหน้าได้บ้างเล็กน้อยหมอย้ำว่าเล็กน้อยนะครับไม่สามารถทดแทนการผ่าตัดได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการผ่าตัดดึงหน้าการดึงหน้าแบบแรกคือ
ค่ะ ค่ะ อ่า
non invasive หรือว่า non surgical ก็คือพวกนี้ไม่ต้องผ่าตัด
ค่ะ
แล้วอีกแบบหนึ่งคือการผ่าตัดก็คือสิ่งที่เรารับรู้กันอยู่แล้วว่าโอเคการดึงหน้าผ่าตัดก็คือต้องไปนะตัด ลงแผลหน้าหูหลังหูนะครับแล้วก็ตัดผิวหนังส่วนเกินออก
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็เย็บเข้าหากันอันนี้ก็คือการผ่าตัดนะเพราะงั้นมันแบ่งเป็นสองพวกใหญ่ๆนะครับ
ค่ะ อืมจะเป็นแบบนั้นไปใช่ไหมคะคุณหมอเอ่อแต่ว่าเอ่อส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาคนที่อายุมากๆเนี่ยเขาจะเน้นแบบเป็น
ใช่ใช่ใช่
surgical ไปเลยใช่ไหมคะ
ผ่าตัด ถูกเพราะว่าถ้าไอ้พวก non surgical เนี่ยก็ต้องเรียนตามตรงว่ามันมันได้ผลเป็นมัน limit ของมันนะฮะมันไม่สามารถที่จะทำใช้ได้ผลในคนไข้ที่สักอายุสักห้าสิบห้าหกสิบเนี่ย
ค่ะ
หมอหมอบอกได้เลยว่าไม่สามารถที่จะเห็นผลได้ชัดมากนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนที่แก่แล้วเนี่ยนะ หมอใช้คำว่าแก่ก็แล้วกันจะได้ง่ายๆเนาะ
ค่ะ
เวลาคนเราแก่เนี่ยมันไม่ได้เกินแต่ผิวหนังอย่างเดียวผิวหนังมันไม่ได้เกินอย่างเดียวแต่มันเกิดการ เขาเรียกว่ามีการ loose หรือว่าหลุดร่วงของ เอ่อเนื้อเยื่อชั้นลึกนะเนื้อเยื่อชั้นลึกก็คือพวกกล้ามเนื้อข้างในอะฮะ
อ๋อ
เพราะงั้นเนี่ยปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ผิวหนังอย่างเดียวปัญหามันอยู่ที่พวกผังผืดข้างในกล้ามเนื้อข้างในมันหลุดมันร่อนแล้วมันก็ลงมากองข้างล่างนะครับเพราะฉะนั้นสังเกตว่าใครที่อายุเยอะเนี่ยใบหน้าเนี่ยจะไม่เป็น
ค่ะ อ๋อ
V shape แบบตอนสาวๆใบหน้าจะเป็นรูปตัว
ค่ะ
U ถูกไหม
ค่ะถูก
จาก V เป็น U เราจำมาไว้เลยใครที่แก่คือใบหน้าจาก V จะกลายเป็น U เพราะว่าด้านข้างแก้มทั้งหลายเนี่ยมันร่วงลงมากองข้างล่างไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะทำให้เนื้อเยื่อชั้นลึกมันขึ้นไปแปะอยู่บนตำแหน่งที่สูงเหมือนเดิมเนี่ย
ค่ะ
ไม่มีอะไรทดแทนการเปิดผ่าตัดเข้าไปแล้วเข้าไปเย็บโดยตรงครับนะฮะ
อ๋ออันนี้ถ้าสมมุติว่า surgery เนี่ยเอ่อปกติแล้วจะเป็นคนเริ่มต้นทำอายุเท่าไหร่คะคุณหมอ
อันนี้ค่อนข้างที่จะ vary เพราะว่ามันเวลาคนเรา aging หรือว่าแก่เนี่ยมันอยู่กับหลายเออมันหลายปัจจัย
มันก็ไม่เหมือนกันเนาะ
genetic ก็เกี่ยวกรรมพันธุ์ใครโชคดีกรรมพันธุ์ดีแก่ช้าก็มีนะบางคนเนี่ยไลฟ์สไตล์ก็เกี่ยวบางคนเนี่ยชอบตากแดดตั้งแต่เด็กๆเลยฝรั่งนี่เยอะเอากิจกรรม outdoor เขาเยอะ
อ่า sunbathing sunbathing ค่ะ
เอออะไรเงี้ย ผิวเสียผิวเหี่ยวกันเร็วมากนะนี่คือหนึ่งในสาเหตุว่าทำไมโอเคชาวต่างชาติทำไมหน้าไปเร็วกว่าอายุมากกว่าคนเอเชียเพราะเขาไม่กลัวแดดนี่คือสาเหตุหนึ่งนะ
อ๋อ คือ มันมันจริงด้วยไหมคะที่บอกว่าฝรั่งแก่เร็วกว่าคือหนึ่งนะคือมันไลฟ์สไตล์เขาด้วยแหละเขาทำกิจกรรม outdoor เยอะแต่จริงๆแล้วพวก genetics ของฝรั่งกับเอเชียจริงๆแล้วฝรั่งจะเสียเปรียบกว่าอันนี้เกี่ยวไหมคะคุณหมอหรือว่าจริงๆแล้วมันเป็นไลฟ์สไตล์เลย
จริงๆหมอว่าเรื่องเรื่อง genetic ก็เกี่ยวแต่หมอคิดว่าไลฟ์สไตล์มีผลกว่าเราเคยเห็นพวกดาราแบบ
ค่ะ
ดาราดาราดังๆฮอลลีวูดแม้ผู้หญิงเนี่ย
ค่ะ
อายุสี่สิบห้าห้าสิบเขายังสาวอยู่เลยนะเพราะพวกนี้เขาต้องรักษาไง
ค่ะ
ถูกไหมฮะเพราะงั้นเนี่ย genetic ก็แค่ส่วนหนึ่งแต่หมอคิดว่าไลฟ์สไตล์การอยู่การกินการใช้ชีวิตเป็น main ครับ
อ
ยังไงหมอเชื่อว่าตรืงนี้แน่นอนเพราะว่าอ่ารังสี
ม
ยู วี มันมาทำลายคอลลาเจนของใบหน้าคนเราทำให้คอลลาเจนบนใบหน้าคนเราเนี่ยมัน มันไม่เกาะนะคอลลาเจนมันเหมือนเป็นกาวอ่ะมันเหมือนเป็นหมุด เป็นหมุดตรึงผิวหนังเราให้มันอยู่อยู่ในตำแหน่งที่ควรจะอยู่แต่ถ้าหมุดนั้นน่ะมันหายไปนะก็คือคอลลาเจนมันหาย
ค่ะ
ไอ้ไอ้ผ้าทั้งหลายแหละมันก็จะหลุดร่วงลงมานะครับนะเพราะงั้นนี่คือสาเหตุใช่ใช่
อ่า แล้วคุณหมอคะที่เขาบอกว่าเวลาเรานอนพับไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งหน้ามันก็จะเหี่ยวอีกฝั่งหนึ่งมากกว่าหรือแบบขยี้ตรงขยี้ตามเกิดริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นคือเกี่ยวด้วยไหมคะคุณหมอ
อ่า minor อันนั้น minor เพราะว่าเรา
อ๋อ minor
minor เพราะเราคิดดีๆเวลาหนึ่งวันในยี่สิบสี่ชั่วโมงเราไม่ได้ไม่ไม่ได้ไปขยี้ตาตลอดนี่ถูกไหม
ค่ะ
เออเราไม่ได้ไปนอนทับมันตลอดนี่มันเป็นแค่เขาเรียกว่าเป็น adjunct ของของสาเหตุนะครับแต่สาเหตุโดยตรงเลยคือการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์เพราะว่า life เขาว่าไลฟ์สไตล์คือชื่อมันบอกแล้วว่าสไตล์ชีวิตเรามันเป็นอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นชีวิตเรามันก็จะใช้อยู่แบบนี้ในทุกๆวันแล้วมันก็สะสมไปเรื่อยๆถ้าเราไลฟ์สไตล์ชอบ
ค่ะ
outdoor เราก็จะ outdoor ไปอยู่นั่นแหละตลอดชีวิต เอาไลฟ์สไตล์เราชอบกินหวานไลฟ์สไตล์เราชอบกินของทอดของมันไลฟ์สไตล์เราไม่ออกกำลังกายเราก็จะเป็น life เรามันก็จะเป็นแบบนั้นไปตลอดอันนี้คือส่วนสำคัญเพราะงั้น
อ่า
ส่วนตัวใครจะว่าไงช่างแต่ว่าจากการสังเกตคนไข้ของหมอนะฮะ
ค่ะ
ใครที่มีไลฟ์สไตล์ที่ดีนะเวลาคนไข้มาปรึกษาดึงหน้านะฮะคือถึงจุดหนึ่งมันก็ต้องอาศัยการผ่าตัดดึงหน้าแต่เท่าที่หมอสังเกตคนไข้นะสองจุดนะฮะสมมุติอายุห้าสิบห้ามาเท่ากันถ้าห้าสิบห้าคนนี้ออกกำลังกายดีไลฟ์สไตล์ดีเต้นลีลาศตลอดนะฮะวิ่งตลอด
เนาะค่ะ ค่ะ
คนนี้ดูดูไม่แก่ทำง่ายดูฟิตมากแต่ถ้ามาอีกคนนึงเนี่ยอ้วนๆมาเลยฮะไลฟ์สไตล์ไม่ดีเลยนะมีโรคประจำตัวเนี่ยจะดูโทรมจะดูเพละจะดูแบบ
อ๋อ
ทำไปก็ไม่ค่อยสวยอะเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับเพราะเนี่ยหมอบอกเลยว่า
อ๋อ
จากประสบการณ์ที่หมอเห็นคนไข้มาเยอะแยะมากมายเนี่ยนะไลฟ์สไตล์มีผลจริงๆฮะมีผลจริง
ค่ะ
<laughs> นะ
ดังนั้นแล้วคุณหมอถ้าสมมติว่าโอเคเรารู้แหละว่าเนี่ยเรา aging แล้ว เราอยากจะทำหน้าแต่ไลฟ์สไตล์เรามันยังแบบไม่ได้ดีอย่างนี้คุณหมอจะแนะแบบมีการแนะนำก่อนไหมว่าลองทำแบบนี้ดูสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาปรึกษากันอีกทีหนึ่งว่าเราจะทำหน้ากัน
ได้บางเรื่อง คือถ้าสมมุติว่าคนแค่จะมาปรึกษาเรื่องดึงหน้าแล้วเนี่ย อายุเขาเขาเยอะแล้วนะบางทีห้าสิบห้าสิบห้าเนาะ
ค่ะ
คนอายุห้าสิบห้าสิบห้าเนี่ยจะไล่เขาไป ปรับไลฟ์สไตล์ภายในเวลาสามเดือนหกเดือนมันเป็นไปได้ยากนะ ถูกไหม
อ๋อค่ะ
แต่มันจะได้แค่เรื่องเดียวที่ที่ถ้าหมอขอได้หมอจะขอเขาคือเรื่องน้ำหนัก เพราะว่าถ้าถ้าคนไข้น้ำหนักเยอะคนไข้อ้วนนะฮะ
ค่ะ
จะมาทำศัลยกรรมอะไรก็ตามหรือทำหัตถการอะไรก็ตามเนี่ยไม่มีทางที่มันจะเห็นผลชัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอจะบอกเขาว่าขออย่างน้อยถ้าคุณไม่ปรับไลฟ์สไตล์แต่ก่อนก่อนที่คุณจะมารับการรักษาเนี่ยขอลดน้ำหนักสักหน่อย
อ๋อ อ๋อ
เอาให้ บี เอ็ม ไอ หรือว่าดัชนีมวลกายคุณมันน้อยลงสักนิดนึงในเวลามาทำเนี่ยจะมันจะได้สวยไม่ใช่อะไร
ค่ะ
แต่ว่าแบบถ้าบอกว่าหมอบอกขอให้ไปปรับไลฟ์สไตล์จากคนไม่ออกกำลังกายเลยเฮ้ยคุณไปออกกำลังกายทุกวันนะคุณไปกินผักทุกวัน <laughs> คุณไปงดน้ำตาลมันมันทำไม่ได้หรอกนะเราเราเราต้องอยู่ในความเป็นจริงใช่ไหมชีวิตคนเรามันไม่ได้เปลี่ยนกันภายในหนึ่งปีกับคนที่ใช้ชีวิตแบบนี้มาเป็นสิบสิบปีนะครับอะไรประมาณนี้
อ๋อค่ะ ค่ะ เออจริง ค่ะหรือหรือแบบจริงๆแล้วแค่เรา
ใช่ใช่
active อย่างนี้ก็สามารถช่วยได้ไหมคุณหมอ
ช่วยได้อยู่แล้วคือแค่เดินนะแค่เดินไม่ต้องวิ่งเลยฮะแค่เดินเฉยๆเนี่ยเดินแบบเพจสองเนี่ยเดินเร็วนิดนึงนะ
เออ
brisk walking เนี่ย
ค่ะ
แค่วันละยี่สิบสามสิบนาทีเนี่ยฮะมันทำให้ให้ไขมันเราลดแล้วนะครับแล้วเพราะนี่แค่ขยับมันก็คือมันช่วยได้เยอะแล้วนะครับใช่
ค่ะทีนี้เนี่ยเวลาดึงหน้าเนี่ยคุณหมอเรามักจะเห็นรีวิวที่หน้ามันแบบ อย่างเงี้ยอย่างนี้แบบแบบมันคือมันโดนดึงจนตามันเป็นตีมันเล็กไปหมดเลยอันนั้นคือ
อ่า อ่าอ่าอ่า
process ของการดึงมันจำเป็นต้องดึงให้มัน เหมือนที่เราเห็นแล้วมันดูน่ากลัวไหมคุณหมอ
อ่า ทีนี้คนก็จะบอกว่าเนี่ยเอ้ยใหม่ๆมันน่าจะดึงแล้วน่าจะเป็นอย่างนั้นมั้งทีนี้หมอจะหมอจะบอกว่าถ้าคุณคิดว่าการดึงหน้ามันต้องเป็นอย่างนั้นเสมอไปให้ให้ไปดูให้ไปดูของที่หมออ้วนดึงก็ได้หมอไม่เคยดึงออกมาแล้วเป็นอย่างนั้นนะเพราะงั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้หมอจะมาอธิบายว่าสาเหตุเนี่ยที่ทำไมเวลาเราเห็น
อ่า
คลิปวิดีโอบางคลิปนะฮะเวลาดึงหน้าเสร็จตาคนไข้แบบชี้อย่างนี้เลยนะฮะหน้าแบบหน้าเหมือนกับโดนเอาเอาหนังยางเนี่ยดึงขึ้น่ไปนะ
ใช่ ค่ะใช
จนมันผิดรูป มันมีสาเหตุของมันนะฮะเพราะว่า คนไข้หรือแม้แต่หมอบางคนก็ยังไม่เข้าใจ concept การดึงหน้า การดึงหน้าหรือว่า facelift เนี่ยจริงๆใช้ใช้เราใช้คำว่าดึงหน้าเพื่อให้ชาวบ้านเข้าใจถูก
ค่ะ
แต่จริงการดึงหน้าเนี่ยมันไม่ใช่การดึงครับ มันไม่ใช่การดึง มันเป็นการ reposition tissue reposition กล้ามเนื้อใบหน้าเปลี่ยนจาก
โอเค ค่ะ
แก้มที่มันห้อยตรงนี้ย้ายขึ้นไปให้มันสูงขึ้น
อ่า
นี่คือ concept ที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นถ้าถ้าหมอหรือคนไข้เข้าใจ
ค่ะ
concept ตรงนี้ ไอ้ยูยูตรงนี้จะไม่เกิดนะ เพราะงั้นเนี่ยทีนี้มันจะเป็นเรื่องซับซ้อนนิดนึงหมอจะพยายามอธิบายไปทีละขั้นนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
ใบหน้าคนเราเนี่ยมันมีแบ่งเป็นสองชั้นใหญ่ๆ คือชั้นตื้นกับชั้นลึก ชั้นตื้นก็คือชั้น skin ชั้นผิวหนังข้างบนที่เราเห็นกันข้างนอกเนี่ย
ค่ะ
กับชั้นด้านใน ชั้นด้านในคือชั้นกล้ามเนื้อข้างใน
ค่ะ
ทีนี้ให้เราจินตนาการนะไอ้ชั้นกล้ามเนื้อข้างในเนี่ยมันเหมือนกับเป็นเป็น เป็นฟูกเป็นฟูกที่นอน
ค่ะ
พื้นหนาๆมันจะเป็นเหมือน base เป็นเหมือน foundation ของใบหน้าของเราของผิวหน้าของเรานะครับทีนี้ไอ้ที่ด้านบนเนี่ยก็คือผิวหนังมันเหมือนกับเป็นผ้าแพรผ้าปูที่นอนน่ะ
อ๋อค่ะ
นึกออกไหม
ค่ะ
มันเหมือนเป็นผ้าปูที่นอนที่คลุมอยู่อยู่อีกทีหนึ่ง ทีนี้คนชอบเข้าใจว่าเวลาไปดึงหน้าเนี่ย เราแค่ดึงผ้าแพรให้มันตึงก็พอแล้ว
เราทำเตียงอะ
นึกออกไหม
เราทำเตียง
อ่าทำเตียงใช่ นี่คือ concept ที่ผิดหรือแม้แต่หมอหลายๆคนยังเข้าใจจุดนี้ผิด
อ๋อ
หมอคนที่ทำผ่าตัดยังไม่เข้าใจเลยว่าสิถ้าจะทำให้คนไข้เด็กลง
ค่ะ
คุณไม่ใช่ไปไปพูจนมันเกิด tension นะคุณต้อง reposition ไอ้ฟูกของคุณให้มันอยู่ในตำแหน่งที่สูงขึ้นต่างหากนี่คือการการดึงหน้าที่ถูกต้อง เพราะว่าพูดตรงสมัยก่อนหมอก็เข้าใจกันอย่างนั้นทั้งโลกแหละว่าการดึงหน้าเนี่ยมันคือการดึงดึงให้ตึง
อาค่ะ
ตัดหนังข้างบนออกแล้วเย็บเข้าไปให้ตึงที่สุด
อาใช่
มันไม่ใช่แค่นั้น การดึงหน้า Modern Facelift เนี่ยคือการ reposition เพื่อปรับรูปหน้าจากรูป U เนี่ยให้เป็นตัว V นึกไหมอันนี้เราต้อง reverse มันแล้วนะ
ค่ะ
เราต้องย้อนกลับกลไกมันแล้วนะ เพราะงั้นทำไงที่เราจะเอาไอ้กระเปาะแก้มไอ้คอตรงนี้ที่มันห้อยลงมาจนกลายเป็นตัว U เนี่ย ขึ้นไปข้างบน
ค่ะ
นะในแนวในแนวในแนว vertical ในแนวแนวดิ่งเนี่ย ขึ้นไปเหน็บข้างบนให้ได้ เพราะงั้นเราต้องไปย้ายไอ้ฟูกที่นอนของเราที่เป็นชั้นลึกเนี่ยย้ายมันขึ้นไปเย็บก่อน แล้วเราค่อยเอาผ้าแพรหรือว่าผ้าปูที่นอนเนี่ยขึ้นไปเย็บตาม
อ๋อ
เราถึงจะได้ผลของการดึงหน้าที่มันมัน มันเป็นธรรมชาติ มันดูหน้ามันเล็กลงหน้ามันเด็กลงโดยที่หน้าคุณไม่ยู่แบบนั้นนะและอีกอีกอย่างที่เป็นพอยต์สำคัญคือ ถ้าเราไม่ไปจัดการไอ้ฟูกข้างล่างนะฮะไอ้ฟูกข้างล่างเนี่ย
ค่ะ
เอ่อเราไปแค่เย็บไอ้ผ้าปูที่นอนผ้าแพรข้างบนเฉยๆเนี่ย มันจะไม่ long lasting หมายถึงว่ามันแป๊บหนึ่งมันก็จะโดน base ของมันโดน foundation ของมันดึงกลับลงมาตำแหน่งเดิมเหมือนเดิมเข้าใจไหมฮะมันเป็นอย่างนั้น
เรามักจะได้ยินคำนี้คุณหมอ ดึงให้มันตึงไว้ก่อน เดี๋ยวมันก็แรงโน้มถ่วงมันอะไรมันก็
อ่า
มันจะกลับมาที่เดิมอยู่แล้ว
อ่าเนี่ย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 หมอกำลังจะบอกว่าการที่คุณดึงชั้นตื้นเนี่ยจะได้ยินข้ออ้างตรงนี้ของหมอคนทำเสมอว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้ใหม่ๆเดี๋ยวรอดูอีกสามเดือนดิ หมอมีเคสแก้ดึงหน้าที่มามา มาจากการทำแบบนี้เยอะมาก คนไข้ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าใหม่ๆผิดรูปนะใหม่ๆผิดรูปเลยยู่อย่างนี้เลย ผ่านไปอีกสามเดือนเฮ้ยมันลงจริงนะมันลงจริงมันลงตามที่เขาบอกจริง
เออสวยเลยชอบเลยเออ
ไม่มันลงไปตำแหน่งเดิมเหมือนก่อนผ่า
อ๋อ
แก่เหมือนเดิม
แก่เหมือนเดิม
แล้วกลายเป็นว่าอะไรคุณได้แผลมาฟรีๆ
เจ็บฟรี
เข้าใจไหม เจ็บฟรีแต่ว่าทุกอย่างลงไปเหมือนเดิม ถูกต้องที่บอกว่าโอเคใหม่ๆยู่ๆเดี๋ยวมันก็ลงมันลงจริงๆครับแต่มันลงหมดเลยไง
อ๋อ
แล้วเราจะไปเสียเงินทำทำไมให้มันเกิดแผลทำไมสรุปคือคุณไม่มีช่วงที่ดีเลยในการผ่าตัดดึงหน้าชั้นตื้น
ค่ะ
มีแต่ช่วงที่ดึงตึงผิดรูปและก็อีกช่วงหนึ่งคือเหมือนเดิม นะนี่คือปัญหานะฮะนี่คือปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปคิดว่าไอ้ดึงยู่ๆตึแบบลังๆอย่างนั้นน่ะ
อ๋อ
มันเป็นแค่มันเป็นเรื่องที่ดีแค่ช่วงแรกนะเลิกใช้ได้แล้วไอ้คำที่บอกว่าเอ้ยดึงตึงไว้ก่อนเดี๋ยวมันลง
ค่ะ
คำนี้ไม่มีจริงครับหมอบอกเลยคำนี้ไม่มีจริงมันมีแต่การ
โอเค
reposition ปุ๊บ
ค่ะ
สวยทันทีมันต้องดีทันที
มันไม่ควรเป็นแบบนั้นมันไม่ควรแบบ
นะมันต้องดีทันที มันไม่ควรเป็นแบบนั้นใช่ใช่
อ่าโอเคเข้าใจแล้วแล้วคุณหมอคะแล้วอยากรู้ว่า เอ่อช่วงเวลาการรักษาตัวเนี่ยอยากรู้ว่าที่เวลาเขาดึงแค่ผ้าผ้าแพรข้างบนแล้วการ reposition การรักษาตัวเนี่ยมันเจ็บกว่าไหมเพราะว่าถ้าฟังดูแล้วเนี่ย
อ่า
reposition มันเป็นการแบบมันย้ายจากมันลึกกว่ามัน
เล็กลึกกว่า ใช่
แปลว่า
ใช่ใช่
pain มันก็คืออาจจะต้องมากกว่าการรักษาตัวมันต้องมากกว่าแต่คือจริงๆมันคือทางที่ถูกต้องแหละ
เอาจริงไม่ อืมใช่วิธีที่ถูกต้องคือการดึงชั้นลึกแต่ว่าถ้าพูดถึงความเจ็บนะฮะหมออธิบายสั้นๆอย่างนี้เลยนะแผลคุณเท่าเดิมนะ
อ๋อไม่เหรอคะคุณหมอ ค่ะ
แผลคุณเท่าเดิมนะฮะแผลการดึงชั้นตื้นชั้นลึกเท่าเดิมนะเพียงแต่ว่าตอนที่
อ๋อ
process ของการผ่าตัดของหมอคนทำที่ผ่าเข้าไปอ่ะ
ค่ะ
ต้องเข้าไปทำลึกกว่าเดิมทีนี้ปัญหาคือเอ้าแล้วทำไมหมอรู้ว่าหมอทุกคนรู้ว่าการทำชั้นลึกกว่าเดิมมันดีกว่าทำไมไม่ทำชั้นลึกไปหมด นี่คือถึงเป็นที่มาของว่าทำไมคุณถึงควรไปทำผ่าตัดกับหมอเฉพาะทาง
อ่าแล้วก็กลับมาเรื่องเดิม
เพราะอะไรฮะเพราะว่าไอ้ เออเพราะว่าไอ้ชั้นลึกมันมีอะไรไอ้กล้ามเนื้อชั้นลึกมันมีอะไรไอ้ใต้ไอ้ใต้ mattress นั่นน่ะไอ้ใต้ฟูกแผ่นนั้นน่ะ
ค่ะ
มันมี structure ที่สำคัญมากมายเลยมันมีเส้นประสาทบังคับใบหน้ามันมีเส้นเลือดมันมีต่อมน้ำลายมันมีท่อน้ำลายซึ่งถ้าคนทำไม่มีความรู้เรื่องกายวิภาคเรื่อง anatomy ที่แม่นพอ
ค่ะ
เวลาเราดึงชั้นลึกมันอาจจะไปโดนสิ่งเหล่านั้นได้แล้วมันจะเกิดปัญหาเลยทีนี้เช่นหน้าเบี้ยวนะท่อน้ำลายถูกตัดเส้นเลือดถูกตัด แต่ถ้าหมอคนทำเป็นหมอเฉพาะทางศัลยกรรมตกแต่งมีความรู้เรื่อง anatomy ในในระดับที่ลึก จะไม่กลัวเรื่องเหล่านั้นนะจะไม่กลัวเรื่องเหล่านั้นสามารถที่จะไปไปชั้นลึกกว่าได้แบบสบายๆเพราะงั้นเนี่ยถึงบอกไงว่า
ค่ะ อ๋อ
มันเนี่ยของการผ่าตัดพวกนี้ถ้าดึงชั้นลึกได้มันดีแต่คุณจะเสี่ยงมากขึ้นนะ นะเพราะว่าคุณจะต้องเสี่ยงการโดน structure พวกนั้นมากขึ้นแต่ความเสี่ยงคุณจะน้อยลงทันทีถ้าคุณทำกับหมอที่มีความรู้นึกออกไหมครับเพราะงั้นเนี่ยแต่ถ้าเราไม่อยากเสี่ยงทำไงอ่ะถ้าเราหมอคนทำไม่อยากเสี่ยงแต่ก็อยากผ่าตัดอยู่
ค่ะ อ๋อ
อยากดึงหน้าให้คนไข้อยู่แต่ว่าไม่อยากเสี่ยงทำไงก็ดึงชั้นตื้นสิชั้นตื้นมันไม่เสี่ยงไงฮะเสี่ยงน้อยใช้ว่าเสี่ยงน้อยเดี๋ยวเพราะมันดึงแค่ชั้นบน
อ
ชั้นผิวหนัง
ื
แต่ผลที่ได้มามันเป็นหน้ายู่ไงหน้ายู่กับอีกสามเดือนมันตกลงมาเหมือนเดิมไง
ม อ่า
อ่า มันเป็นอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้น
หรือว่าถ้าอยาก
สังเกตเลยใครที่อืม
ค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะ
ถ้าใครอยากดึงหน้าสวยๆใช่
อ่าค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะเชิญคุณคาร่าก่อนเลยฮะ
ค่ะเราอยากรู้ว่าถ้าอย่างงู้นนะเราอยากจะทำแค่แบบผ้าแพรข้างบนอย่างเงี้ยเราก็ไปทำแบบ
อ่า
อีกแบบหนึ่งที่ไม่เป็น non surgical แบบพวก Ulthera พวกอะไรอย่างงี้อย่างนั้นดีกว่าไหมคะคุณหมอ
ยังจะดีกว่าหมอว่ายังจะยังจะดีกว่ายังจะยังจะได้ประประสิทธิภาพกว่าเพราะอะไรครับเพราะว่าไอ้พวก Ulthera Thermage เนี่ยนะมันไม่ได้มันไม่ได้แค่ผ้าแพรนะ Ulthera Thermage มันยิงพลังงานลงไปชั้นชั้นฟูกนะฮะชั้นชั้นกล้ามเนื้อข้างล่างนะมันไปยิงชั้นกล้ามเนื้อให้มันหดตัวนะ
อ๋อ
มันยังได้ผลข้างล่างมากกว่าอีกนะ
ค่ะ
อ่าแต่ว่าแต่ว่าการดึงชั้นตื้นเนี่ยเอาจริง แทบไม่ได้ทำอะไรกับชั้นกล้ามเนื้อเลยก็ว่าได้
อ
นะครับเพราะฉะนั้นืถ้า
ม
ถ้าคิดจะ surgical เนี่ย surgery facelift เนี่ย หมอว่าถ้าไม่ไม่ได้คิดจะทำชั้นลึกเนี่ยไปยิงเครื่องเอาดีกว่า
ยิงเครื่องเอา
ไม่ต้องผ่าตัดด้วยไม่ต้องมีแผลด้วย
คุณหมอแล้วคะเราอยากรู้ว่าถ้าสมมติเนี่ยเราหกสิบละ
ใช่ใช่
เรามาหกสิบแล้วแต่ว่าเรายังไม่อยากเอ่อ เราไม่ชอบ surgery เราไม่อยากรักษาตัวนานอย่างเงี้ยคุณหมอคิดว่าการที่เราไปทำเครื่องเนี่ยมันต้องทำบ่อยขนาดไหนกว่ามันจะเริ่มแบบ
อืม
เริ่มกลับมาเป๊ะหรือจริงๆมันก็ยากมันหกสิบแล้วเนี่ยมันควรจะไปทาง
อืม
surgical เลย
หมอบอกเลยว่าไป surgical ดีกว่าครับเพราะหมอบอกเลยว่าหกสิบเนี่ยนะมันไม่ได้ทำให้ให้ไอ้ตำแหน่ง jawline หรือว่าแก้มหรือว่าจาวหรือว่าไอ้พวกร่องต่างๆเนี่ยมันมันขึ้นไปได้หรอกเพราะว่ามันเราเราจินตนาการเลยนะว่ากล้ามเนื้อข้างในมันหลุดออกมาจากกระดูกกะโหลกเราอ่ะมันหลุดออกมาแล้ว
ค่ะ อ่า
แล้วเราคิดง่ายเลยว่าไอ้ที่หลุดหลุดออกมาเนี่ยมันจะไปเครื่องมันจะไปยิงได้ไงเครื่องเนี่ยมันยิงมันเพื่อไปไปกระตุ้นให้กล้ามเนื้อมันมีการหดตัวเล็กน้อยตึงๆเล็กน้อยแค่นั้นเอง แต่มันก็ตึงแบบกองกองอยู่ข้างล่างเหมือนเดิมฮะมันไม่ได้ขึ้นไปแนบกับกะโหลกเราเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราอยากจะทำให้เนื้อเยื่อทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นไป drape ขึ้นไป drape กับกับรูปหน้ากับกะโหลกกับกระดูกเราเนี่ยยังไงต้องเปิดเข้าไปดึงขึ้นตรงๆอยู่ดีอยู่ดี
อยู่ดีเนาะ ค่ะ คุณ
ใช่ใช่
มีคำถามมาจากทางบ้านนะคะคุณหมอบอกว่าเอิ่มคุณหมอคะถ้าดึงหน้าแนะนำอายุเท่าไหร่ดีคะเหมือนแบบยิ่งดึงไว้ยิ่งดีกว่าหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยค่ะคุณหมอ
อ่า โอเค เป็นคำถามที่ได้ยินบ่อยนะ เอาจริงคนเราเนี่ยหลังจากอายุ ยี่สิบห้า ปีนะ คอลลาเจนมันจะลดลงปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะบนในร่างกายเรานะ
ค่ะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลดลดลดไปเรื่อย เพราะเนี่ยเฉลี่ยแล้วนะ คนไข้ที่อายุเกิน สี่สิบห้า จะเริ่มมีทรายของการที่จำเป็นต้องดึงหน้า ทีนี้ทรายหรือว่าอาการของการจำเป็นต้องดึงหน้านะฮะ หมอ หมอ หมอพูดข้อเดียวเลย เพราะว่าพูด พูดเยอะเดี๋ยวจำไม่ได้
ค่ะ
ใครที่มีกระเปาะแก้มตรงเนี้ย jawline ไม่ต่อเนื่อง jawline ไม่ตรงใครที่ jawline มันมันไล่จากมุมกรามมาที่คางมันไม่เป็นเส้นตรง
อืม
มันเริ่มมีก้อนเนื้อลงมาบังทำให้
นี่
jawline เราเนี่ยมัน disrupt jawline เรามันแบบ มันมีเนื้อหนึ่งจหนึ่งก้อนลงมาเนี่ยเราเรียกภาษาอังกฤษเรียกว่า jowling นะ jowling เนี่ย jowling เนี่ยคืออาการที่บ่งบอกเลยว่าคุณควรจะผ่าตัดดึงหน้าแล้ว
โอ้
นั่นคืออาการเดียวเลย แต่ร่องแก้มไม่ใช่นะร่องแก้มตรงนี้ไม่ใช่ร่องแก้มตรงนี้คนอายุน้อยบางคนก็มี
ค่ะ
แต่ jowling กับคอตรงเนี้ยแถวแถวเนี้ยอันเนี้ยบอกได้ชัดเจนว่าถ้าคุณอายุเกินสี่สิบห้าคุณมี jowling แล้วอีกอย่างอย่างหนึ่งที่ช่วยช่วยเสริมคือถ้าคุณเคยไปทำเครื่องยกกระชับมาแล้วคุณไม่เห็นผล
ค่ะ
สามข้อนะฮะอายุเกินสี่สิบห้าทำมาแล้วไม่เห็นผลเครื่องยกกระชับ มี jowling เหลือผ่าตัดดึงหน้าอย่างเดียวตอนนี้นะครับ
อ่าแปลว่าอย่างนี้ค่ะคุณหมอเวลาเราไปทำเครื่องเนี่ยเราทำปีแรกๆเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันแบบว้าว V shape หนักมากแล้วมันเหมือนจะเริ่มแบบปีถัดๆมามันเริ่มแบบเฮ้ยทำไมมันไม่เห็นผลเหมือนปีแรกทำไมมันถึงเกิดแบบ
ใช่อย่างที่บอกไง
เรื่องนี้ขึ้นคะคุณหมอ
การการใช้เครื่องเนี่ยมันเป็นการกระตุ้นคอลลาเจนเป็นการกระตุ้นการ contract การหดตัวของกล้ามเนื้อทีนี้ไอ้การ contract การหดตัวของเนื้อเยื่อของกล้ามเนื้อเนี่ยมันต้องอาศัยคอลลาเจนเป็นตัวหดไง
อื
ทีนี้อย่างที่หมอพูดเมื่อกี้จำได้ไหม
มค่ะ
หลังยี่สิบห้าคอลลาเจนคุณลดลงปีละหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ถูกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเมื่อคุณอายุมากๆนะฮะห้าสิบห้าหกสิบคอลลาเจนคุณเหลือไม่เยอะแล้วมันเหลือให้หดไม่เยอะแล้วไงฮะ
ค่ะ
เพราะงั้นมันก็ทุกอย่างมันจะบางมันจะมันเครื่องยิงพลังงานมันก็ยิงไปอ่ะยิงไปแต่มันไม่เหลือประประชากรคอลลาเจนให้หดแล้วมันก็ไม่ค่อยได้ผลแล้วมันเหลือวิธีเดียวคือเปิดเข้าไปดึง
ค่ะ อ่า
<laughs> ใช่
ดังนั้นแล้วเนี่ยคุณหมอบอกว่าการใช้ชีวิตเนี่ยไลฟ์สไตล์เป็นสิ่งสำคัญคอลลาเจนเนี่ย คุณหมอเราจะสามารถทำยังไงเพื่อเติมคอลลาเจนเหมือนที่เขาบอกว่ากินนู่นกินนี่สิหมายว่าเออกินอันนั้นมันจะเพิ่ม boost คอลลาเจนหรือทาอันนี้มันจะเพิ่ม boost คอลลาเจนคุณหมอว่าวิธีใดคือวิธีที่ดีที่สุดในการเพิ่มคอลลาเจนให้ให้ให้ตัวเราค่ะ
มีหลายวิธีเลยครับจริงๆเรื่องคอลลาเจนนี่หมอให้ความสำคัญมากเลยนะคือคอลลาเจนเนี่ยเราต้องทำสองเรื่องคือหนึ่งคือเราต้อง protect ไม่ให้มันลดลงปีละหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับทำยังไงล่ะไม่ให้มันลดลงเร็วนะฮะ
ค่ะ
ทาครีมกันแดด
อ
ครีมกันแดดทาไปเถอะนะทาไปถ้าคุณขี้เกียจทาทั้งตัวคุณก็ทาแต่หน้ากับคอก็ได้นะครับอันนี้คือสำคัญมากคือถ้าเราตั้งใจจะดูแลตัวเองนะแต่เราไม่ทาครีมกันแดดนะคือจบนะฮะคุณเสียเงินเปล่าเลยไปทำอะไรก็ไม่ได้ผลอย่างแรกคือครีมกันแดดนะครับอย่างที่สองคือการการนอนนอนให้พอคืออันนี้หมอบอกเลยว่า
ืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
จากที่สังเกตเห็นเพื่อนหมอบางคนที่นอนหลับไม่เพียงพอนะแก่เร็วทุกคนแก่กว่าแก่เร็วกว่าหมอทุกคน
อ๋อค่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็ไลฟ์สไตล์ทั้งหลายนี่แหละการนอนการออกกำลังกายพวกนี้มันช่วยเอ่อชะลอไม่ให้คอลลาเจนเนี่ยมันเสื่อมเร็วนะครับอย่างที่สองคือเราต้องเพิ่มเข้าไปนะเพิ่มเข้าไปคือคือทำอะไรได้บ้าง
ค่ะ
คือการใช้สกินแคร์วิธีหนึ่งคือก็เป็นวิธีที่ช่วยได้ดีมากการใช้สกินแคร์ซึ่งมีหลายๆตัวหมอขอยกตัวอย่างสามตัวเรตินอลเคยได้ยินเรตินอลใช่ไหมครับ
อ่า ค่ะ
เรตินอลวิตามินซีเซรั่ม แล้วก็ไอ้พวกวิตามิน บี ต่างๆวิตามิน บี สาม นะถือว่าอีกชื่อหนึ่งคือไนอาซินาไมด์สามตัวเนี้ยช่วยกระตุ้นคอลลาเจนบนใบหน้าเรานะครับทำให้มันมีมีการฟื้นฟูให้ได้มากที่สุดนะฮะ
อ่า
คือมันเป็นเรื่องจริงว่าเราไม่สามารถชะลอความแก่ได้นะแต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยสักอย่างนะครับมันจะลงแบบเร็วมากๆเลยมันเร็วมากๆแต่ถ้าเราทำทุกอย่างให้ดีที่สุดนะมันจะลงแบบช้าๆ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 นึกออกไหมฮะมันเป็นอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ ก็คือจะเป็น aging gracefully
แล้วก็ ใช่ถูกต้องเป็นเป็น gracefully ถูกต้องถูกต้องแต่บางคนเนี่ย aging แบบ แบบ suffer อ่ะแบบ
อืม
อยู่ไปวันๆน่ะเคยเห็นไหมหมอขอใช้คำนี้เนาะ
ใช่ใช่ใช่บางทีแบบว่ามีงานเลี้ยงรุ่นแล้วแบบแบบเฮ้ยแบบ <laughs> เกิดอะไรขึ้น <laughs> ตกใจนิดนึง
เออ ถูกต้องถูกต้องและอีกวิธีหนึ่งก็คือการรับประทานนะครับคอลลาเจนไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
supplement supplement ยังมีหลักฐานรองรับว่าการกินคอลลาเจน supplement ช่วยให้คุณภาพผิวดีขึ้นนะ
อา
อันนี้มีเป็นเรื่องจริงนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีกำลังมีความสะดวกที่จะทาน
ค่ะ
supplement ที่เป็นคอลลาเจนกินไปเถอะไม่เป็นไรถ้าคุณแบบถ้าคุณแบบสตางค์เหลือนะอะไรประมาณนี้แล้วก็แต่ถ้าใครที่อยากหาวิธีธรรมชาติตอนนี้กำลังเป็นเทรนด์อยู่เลยคือ
อ๋อ ค่ะ
bone broth นะ bone broth คือซุปกระดูก
ใช่ อา ค่ะ
อ่าใครที่มีมีเวลาหา bone broth กินพวกนี้ก็กินได้เพราะว่าอะไรกระดูกกับไขกระดูกมันคือคอลลาเจนชั้นดีนะฮะ
อา
เราเอาไปละลายน้ำร้อนเนี่ยแล้วก็ดื่มเข้าไปในนั้นนะครับก็ช่วยได้ดีนะครับแล้วก็อาหารพวกผักที่เป็นสีสีเนี่ยไอ้พวกนี้ก็อุดมไปด้วยคอลลาเจนนะพวกเบอร์รี่ต่างๆพวกนี้พวกผลไม้พวกกลุ่มเบอร์รี่เบอร์รี่เนี่ยอันนี้คอลลาเจนเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นก็ก็
อา
protect นะ protect ไม่ให้ถูกทำลายนะใช้สกินแคร์
ค่ะ
อ่าแล้วก็อาหารการกินครับประมาณนี้
ค่ะ คุณหมอคะ ท้ายนี้อยากจะให้คุณหมอฝากอะไรกับ Medster นิดนึงสำหรับใครที่อาจจะกำลัง consider อยู่ว่าอยากจะดึงหน้าแล้ว
อืมดูดีๆก่อนเพราะว่าอย่างที่บอกผ่าตัดทุกอย่างไม่ใช่ไม่ใช่แต่ดึงหน้าอย่างเดียวถ้าเราทำไม่ถูกวิธีนะฮะสุดท้ายเราจะไม่ happy กับมันแล้วเราก็จะต้องไปแก้นะถึงเราถึงเราไม่แก้มันอาจจะมีการผิดรูปได้เพราะฉะนั้นการไปแก้เนี่ยเสียเงินมากกว่าเดิมแก้ยากกว่าเดิม
ค่ะ
สองคือถ้าเราเสียเงินฟรีแล้วเราไม่ happy เราก็โอ้โหมันมันยิ่งแบบเสียใจเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย
เนาะ ค่ะ
อย่างที่หมอแนะนำย้อนไปเรื่องเดิมหาแพทย์เฉพาะทางทำเถอะครับนะศศัลยกรรมสมัยนี้ที่หมอบอก คุณหมอที่เข้ามาเล่นเรื่องตลาดศัลยกรรมความงามมันเยอะมากมัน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 มีมันมีคอยมาสับขาหลอกเราเต็มไปหมด
อ่า
ถ้าไปโดนหมอมือใหม่หมอที่ไม่จบเฉพาะทางเพิ่งจบมหามหาลัยมาได้หนึ่งถึงสองปีแล้วมาเรียกตัวเองเป็นว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเงี้ยแบบนี้เยอะนะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะเนี่ยอย่างที่บอก search ชื่อหมอนะเอาหมอไปดูเป็นหมอเฉพาะทางไหมสองสองดูชื่อเสียงดูผลงานของหมอพยายามดูรีวิวนานๆหมอแนะนำให้ดูอย่างต่ำหนึ่งปีเลยคุณดูไปนานๆเลยหนึ่งปีนะครับถ้าเห็นแล้วเฮ้ยหมอคนนี้ของจริงว่ะโอเคไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันเราเราต้องทำการบ้านด้วย
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
เราอย่าเอาอย่าไปดูแต่โฆษณาอย่าไปดูแต่อย่าไปดูแต่ราคาอะไรเข้าว่านะครับแล้วก็ดูรีวิวสำคัญที่สุดต้องดูคุณหมอคนนั้นให้แน่ใจนะครับนะ
ค่ะ ค่ะโอเค
ได้
วันนี้ขอขอบคุณหมออ้นมากๆเลยนะคะ มามอบความรู้ดีๆเยอะแยะเลยนะคะ
ได้ครับยินดีฮะ ครับครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ โอเคนะคะ วันนี้หวังว่า Medster จะได้รับความรู้นะคะ ดีๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เกี่ยวกับ topic เรื่องราวของการดึงหน้าในวันนี้นะคะยังมี Medster ทิ้งคำถามไว้อะไรอย่างนี้ด้วยเหมือนกันขอโทษทีนะคะ พอดีว่าหมดเวลาแล้วจริงๆเนาะเอาเป็นว่าใครที่พลาดการติดตามไปนะคะ ตั้งแต่ช่วงแรกก็สามารถย้อนกลับไปดูได้เลยนะคะแหมหมออ้นมาทีไรนะคะ Medster ก็มีแบบ feedback ดีเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็หมออ้นเนี่ยก็มอบความรู้ดีๆที่เหมือนแบบให้เราได้เห็นว่าอ๋อ มันเป็นแบบนี้เราได้เห็นภาพกันเยอะแยะมากมายเลยด้วยนะคะ วันนี้ต้องกราบขอบคุณนะคะ คุณหมออ้นนะคะ นายแพทย์ฉัตรพลคงเฟื่องฟุ้งนะคะ เป็นแพทย์ผู้บริหารโรงพยาบาล ไอ ดี แอล มากๆเลยนะคะ ครั้งหน้า หมออ้นมาแล้วเราจะมาพูดคุยกันเรื่องความงามเรื่องไหนนะคะเมสเตอร์ก็ลองติดตามกันได้เลยนะคะ ส่วนสัปดาห์หน้า MET in Focus ความสวยความงามเรื่องราวสุขภาพ เราจะมาคุยกันเรื่องอะไรสัปดาห์หน้าติดตามกันได้เลย MET in Focus นะคะ ทุกๆวันจันทร์ค่ะ เวลาประมาณนี้เลยนะคะ ช่วงเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเจอกันได้ใหม่สัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบาย
Met in Focus.